สวัสดีครับน้าๆ วันนี้ก็พาน้าๆ มาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่กลางนะครับ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ก็เป็นอีกอ่างหนึ่งนะครับ ที่ก่อนที่น้ำจะขึ้น ก่อนน้ำจะเยอะเนี่ยนะครับ มันมากครับ แต่ว่าผมมาไม่ทันครับ ก็คือมาวันที่น้ำขึ้นครับ ใน EP ที่ 53 ครับผม ก็วันนี้ก็เลยเข้ามาลองเช็คหมายดูครับ แต่ว่าน้ำเยอะมากครับ ไม่รู้ว่าจะมีอาการไหมนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูคือแทบจะไม่มีคนเข้ามาตกเลยครับ ก็จะมีวันละคนสองคนนะครับ ก็ตามสภาพครับ เพราะมาถามเขา เขาก็บอกว่าปลามันไม่ค่อยกินครับ ก็เลยไม่ค่อยมีใครเข้ามา ก็เราเน้นพักผ่อนครับวันนี้ ไม่ซีเรียสเรื่องตัวปลาครับ ก็แค่ได้ออกหมายก็ถือว่ามีความสุขแล้วครับ มานั่งเงียบๆ สงบๆ คนเดียว ไป เดี๋ยวไปดูกัน ก็วันนี้ผมจะนั่งข้างหลักน้ำนะครับ น้ำเยอะมากครับน้าๆ วันนี้เราก็จะตกกันข้างหลักน้ำเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ลงมาตั้งของก็ สิ่งที่เจออันดับแรกก็คือ นี่ครับ ข่ายครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเป็นเรื่องไหมนะครับ นู่นครับ ตรงที่แพมีน้าเขามาตกท่านหนึ่ง ไม่รู้ว่าสายๆ จะมีเข้ามาอีกไหมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวเซตของก่อน นี่ครับ ดูครับ กอไมยราบนี่คืออยู่ในน้ำเลยนะครับ ไม่รู้ว่าโซนตรงหน้าเรานี่จะมีไหมนะครับ วันนี้ก็จะเล่นหางตัน 1.5 นะครับ ก็เช่นเคยครับ ตั้งจมข้อสีเดียวตกได้ทุกแบบครับ จมข้อสีเดียวหาระดับน้ำข้อสีเดียวนะครับ ถ้าไม่เลื่อน stopper ก็จะตกเป็น balance แตะ ถ้าสมมติจะเล่นคาตะก็เลื่อนไปให้ตรงนี้ตรงกับ stopper เม็ดบนครับ เพราะว่าทุ่นผมแบกอาหารตกลอยก็จะลอยอยู่ประมาณ 3 ข้อสี เล่นคาตะก็ตั้ง stopper ตรง 3 ข้อสีก็จะกลายเป็นคาตะนะครับ ถ้าจะเล่นไปหน้างอก็เลื่อน stopper เม็ดล่างไปติดกับเม็ดบนนะครับ แล้วก็เลื่อนเม็ดบนขึ้น จะงอ 5 เซนหรือ 10 เซนก็แล้วแต่ครับ ก็ไปเดี๋ยวไปลองดูกัน ว่าเราจะแก้เกมยังไงครับ ตกไม่ได้ก็แก้เกมกันไป ตกให้มันง่ายๆครับ อย่าไปซีเรียสกับมัน ทำงานเพื่อตอบโจทย์ทุกสถานการณ์แล้ว ได้หาระดับน้ำ มันก็จะได้หนึ่งครับ ตื้นกว่าครับ แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ชั่งทุ่นหาระดับน้ำกันเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าพื้นยังสะอาดอยู่นะครับ น่าจะตกเป็น balance แตะหรือว่าหน้างอได้อยู่ครับ ถ้าพื้นสะอาดแบบนี้ถ้าไม่ติดนะครับ เมื่อกี้ก็คือตอนหาระดับน้ำไม่มีอาการติดเลยนะครับ แล้วก็พื้นค่อนข้างจะเรียบครับ ซ้ายขวาระดับแทบจะไม่ต่างกันเลยครับ คือต่างกันแค่ข้อดำนิดเดียวก็ถือว่าเป็นพื้นที่ดีนะครับ สะอาดดี เดี๋ยวเราไปผสมอาหารกันเลย แล้วเดี๋ยวไปดูอาการทุ่นกันครับผม อาหารนะครับแล้วนะผมก็ไม่ได้ใช้สูตรอะไรครับ ก็คือปลากินพืชปั่น แต่คือ เทคนิคก็คือ ปั่นให้หยาบนะครับอย่าปั่นละเอียดนะครับ ปั่นละเอียดจะทำให้ อาหารเวลาเราผสมมันจะเหนียวครับนี่คือความรู้จาก อาจารย์นะครับ ที่ผมได้ศึกษามาก็ ข้าวน้ำก็ถ้า จริงๆอาจารย์เขาใช้1 ต่อ 1นะครับแต่ว่าผมใช้ไม่ได้ขนาดนั้นครับมันเละ ผมถนัด ประมาณ1 ต่อ 0.8 ครับประมาณนั้น อาหาร10น้ำ8ประมาณนี้ครับก็ การ ผสมก็ เทน้ำลงไปให้ อาหารดูดน้ำเข้าไปก่อนนะครับให้อาหารอิ่มตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยคลุกเคล้าให้เข้ากัน เหยื่อไม่ได้มีเหยื่อที่เทพนะครับ สำหรับ ผมที่ว่าอาจารย์ท่านสอนมาที่ไปฟังเขานะครับก็คือเหยื่อ มีแค่2อย่างนะครับคือเหยื่อที่แตกตัวและไม่แตกตัวนะครับ เหยื่อที่ดีคือเหยื่อที่ต้องแตกตัวนะครับเดี๋ยวถ้าผมผสมเสร็จเดี๋ยวผมจะลอง ปั้นใส่ตะขอและให้นานาดูการแตกตัวครับผม รอมันเซตสักครู่นะครับ มาครับนะพออาหารเซตตัวเสร็จ เราก็ผสมเลยนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ต้องบีบให้เป็นก้อนนะครับ คลุกคลุกคลุกก็คือ นี่ครับให้มัน อย่าทำให้มันเป็นก้อนเนี่ยมันจะเหนียวครับแล้วก็ พยายาม ยีมันให้ แทบจะเป็นแบบผงนะครับให้มันแตกตัวออกจากกัน นะครับแล้วเดี๋ยวเราตกไปมันก็จะ ค่อยๆเซตตัวขึ้นนะครับ อาหารที่อิ่มน้ำแล้วนะครับ จะไม่ดูดน้ำเพิ่มและจะไม่ค่อยเหนียวนะครับแต่ใช้ไปก็ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ถ้ามันเหนียวก็ทิ้งแล้วก็ผสมใหม่ครับเราผสมทีละช้อนไม่ได้ซีเรียสครับนะ มาครับเดี๋ยวผมจะให้ดูการแตกตัวของอาหารนะครับ หลายท่านที่เห็นผมตกนะครับเหมือนกับว่าผมไปหมายปลาเยอะนะครับที่โยนไปแป๊บเดียวปลากิน จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับจริงๆคือผมทอยบ่อยมากครับผมจะไม่แช่อาหารนะครับ ก็คือก็จะ เห็นเป็นลักษณะที่ว่าทอยไปสักพักปลากินนะครับเพราะว่าถ้าทอยไปสักพักปลาไม่กินผมก็ยกขึ้นมาเปลี่ยนอาหารครับแล้วก็อาหารผมมันไม่เหนียวครับมันไม่แช่น้ำ อยู่ในน้ำนานไม่ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูการแตกตัว เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ เหยื่อต้องแตกตัวนะครับ จะเป็นลักษณะโรยอยู่ตลอดเวลานะครับ เหยื่อจะไม่เหนียวนะครับ เนี่ยแค่ยกมาก็หลุดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะของเหยื่อ ถ้าเหยื่อแตกตัวก็จะเป็นการเรียกปลาให้มารวมฝูงได้ดีนะครับ แต่คือเราต้องเน้นทอยบ่อยๆนะครับ ทอยลงจุดเดิม ไปครับ วันนี้ก็จะเริ่มตกที่บาลานแตะนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้หาระดับน้ำละ พื้นมันค่อนข้างจะสะอาด วันนี้เราโชคดีครับที่มาแล้วลมไม่แรงครับ การทอยหลบลมครับ ก็ทอยจากด้านข้างเวียงไว้ครับ กะเอาครับ ใหม่ๆก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ ไปครับนะฮะ เดี๋ยวเราไปซูมทุ่นกัน เรียบร้อยครับนะฮะ ติดครับ <laughs> ไม่ทันไรก็ ไม้ที่สองติดละ เอ้า หลุดมาได้อยู่ครับ มีอาการครับ โอ้โห แก้มช้ำรับแขกอีกแล้วครับนะฮะ ไซส์ลอดกระชังซะด้วย <laughs> โอ้โห น่าจะโดนปลาเล็กถล่มแล้วนะ <laughs> ทุ่นยังไม่ทันเซ็ตตัวเลย โดนอีกแล้ว ไม่มีเหงาจริงๆครับวันนี้ มาอยู่ดงปลาเล็ก <laughs> ปลาเล็กทั้งนั้นครับนะ วันนี้ฉันมาอยู่ในดงปลาเล็ก แก้มช้ำ โอ้โห ไซส์มินิจริงๆครับ โอ้ บ่โดน โอ้โห นึกว่ามีไซส์นะ ที่ไหนได้ สองแต้ม โอ้ ถ้าแก้มช้ำไซส์นี้ชอบครับ ไซส์สวยมาก โอ้ ตอกแน่นมากครับ โอ้ ติดแล้วนะ อ๋อ นี่ครับ ต้นเหตุด้านล่างครับ ที่ว่าติดบ่อยๆ คือเป็นหญ้าครับนั่นแหละ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสไตล์นะครับ ผมจะลองยกจากพื้นขึ้นมาประมาณ 10-20 เซนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะแก้ได้ไหม อ้าว พอเราจะตกลอยก็ลมมาซะงั้น <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวลองลอยจากพื้นประมาณ 20 เซนนะครับ ไซส์นี้เลยครับ นั่นนะครับ พอเรายกจากพื้นให้มันลอยขึ้นมานิดนึงนะครับ ประมาณ 20 เซนขึ้นก็แก้โจทย์เรื่องติดหญ้าได้ดีนะครับ แต่ว่าอาการค่อนข้างจะเป็นปลาเล็กเยอะครับ พอเรายกขึ้นมามันจะเป็นเหมือนกับตกลอยนะครับ แล้วเวลาปลากินเนี่ย กินจมไปหมดดอกหมดดอก แต่วัดตัวไม่ค่อยโดนนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับไปตกที่หน้าดินเหมือนเดิม ไม่ตก balance แล้วครับ ตกหน้างอไปเลย เล่นบทโหดไปเลยครับนะ ก็คือถ้าเดี๋ยวเราติดก็พยายามดึงหญ้าขึ้นมา ถ้าดึงหญ้าขึ้นมาหมดก็น่าจะรอดแล้วครับ แล้วก็การตกหน้างอจะเป็นการแก้เกมปลาเล็กด้วยครับ เพราะว่าอาการมันจะแม่นกว่ากันนะครับ อาการจะไม่ค่อยร้อน จะไม่ออกเยอะเท่ากับ balance นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเราจะโดนหญ้าอีกเยอะไหมนะครับ โอ้โห โดนเต็มๆ ครับ หญ้าอีกแล้วครับ <laughs> อาการดี มีแต่หญ้า อ้าว ไปซะแล้วครับ แกน โอ้ ตะเพียน เกมช้ำ ไม่โดน นั่นนะครับ ลมแรง เดี๋ยวเราลองแหวกแนวนะครับ ก็เติมตะกั่วเข้าไปสักสองขดนะครับ เพื่อให้ตะกั่วเราแตะพื้นเลย เหมือนที่เราตกหมายน้ำไหลนะครับ ลองไปดูกันว่ามันจะมีอาการไหมนะครับ เริ่มเล่นไปเรื่อยนะครับ ไม่รู้ว่าปลาเล็กจะลากไหวไหมนะครับ ไป แก้วช้ำตัวเล็กๆ นะครับ ลมก็แรงครับ ปลาเล็กก็กวนจัดเลย ไม่ออกเลยครับ โยนไปกี่รอบก็โดนทุกรอบเลย พักทานข้าวเป็นครึ่งชั่วโมงครับ คิดว่ามันจะออก มันก็ไม่ออกครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องหนีมันแล้วครับ จัดไปครับ ไปเล่นปลาเล็กกันดีกว่า อาการดีไม่มีตัวนักใช่ไหม เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะมีตัวไหมนะครับ มาเจอกันหน่อยปลาเล็ก <laughs> ขนาดตะขอเล็กก็ยังไม่มีตัว โอ้โห เจอสาเหตุนะครับนะ ปลาแก้วกินอาหารครับ โอ้ ความลำบากของชีวิต ถึงว่าอาการไหนก็ไม่มีตัวครับนะ ช้ำครับ โอเคครับนะ ก็หายข้องใจกันแล้วครับ กับอาการที่กินแบบสวยมากๆครับ หมดดอกหมดดอก แต่ว่าไม่มีตัวครับ สุดท้ายมาเราแก้เกมจนได้รู้ครับว่าคือปลาแก้วนะครับ หรือว่าปลากระจกนะครับ ที่กวนเบ็ดเรา ปกติปลาชนิดนี้อ่างอื่นๆนะครับ ที่ผมไปเจอมาจะไม่ค่อยกินอาหารนะครับ จะชอบกินเหยื่อสดนะครับ แต่มาเจอที่นี่นี่ โอ้โห น่าจะฝูงใหญ่เลยนะครับ ลงไปก็มีอาการ มีอาการแต่ไม่มีตัวครับ เรามาเห็นตัวตอนที่ว่าเราลดตะขอที่แบบตะขอเล็กมากเลยนะครับ ตะขอที่ตกปลาซิวได้เลยครับ ก็ส่วนมากชิงหลิวก็จะสนุกกันตรงที่แก้เกมนี่แหละครับ ก็วันนี้ก็น่าจะพอแล้วครับ ปวดแขนครับผมนะ ปวดแขนไม่พอปวดหัวอีกต่างหากครับ มาเจอ <laughs> ปลาแก้วกวนแบบนี้ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวเก็บของส่งผลงาน แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม จะไปที่ไหนเดี๋ยวว่ากันอีกที โอเคครับ สวัสดีครับ ไปครับ นะ ส่งงานปลาเล็กกันวันนี้ ถือว่ามาพักผ่อนครับ พักผ่อนแต่ได้อาการปวดแขนกลับบ้าน <laughs> ส่วนมากก็รอดกระชังไปหมดนะครับ เหลือไม่กี่ตัว โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยแล้วนะครับ ไม่รู้จะเอาไปทำไมครับ โอเคครับ